ประวัติศาสตร์สากลแบ่งเป็นสี่ยุค ยุคที่หนึ่ง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ คำนิยามก็คือช่วงที่มนุษย์ยังไม่มีการบันทึกตัวอักษร ส่วนจุดเด่นก็คือการวิวัฒนาการของมนุษย์ เริ่มมีการใช้ไฟ ประดิษฐ์เครื่องมือหิน เริ่มก่อตั้งถิ่นฐานทำการเพาะปลูก ยุคที่สอง ยุคโบราณ นิยามก็คือนับตั้งแต่ประดิษฐ์ตัวอักษรสมัยประมาณ สามพันสองร้อย ล้านปีก่อน จุดเด่นก็คือมีการกำเนิดอารยธรรมลุ่มแม่น้ำ อารยธรรมกรีก ยุครุ่งเรือง จักรวรรดิโรมัน ยุคที่สามคือยุคกลาง นิยามก็คือตั้งแต่ล่มสล่มสลายโรมันตะวันตก จนยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา จุดเด่นก็คือศาสนจักรคริสต์มีอิทธิพลสูงในยุโรปตะวันตกก็คือยุคมืด กำเนิดอิสลาม และกำเนิดสงครามครูเสด ยุคที่สี่ยุคใหม่ ก็คือปัจจุบัน คำนิยามคือนับตั้งแต่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาและการสำรวจโลก จุดเด่น หยุดยุคแห่งการค้นพบ สำรวจทางทะเล การล่าอาณานิคม มีการปฏิวัติก็คือ ปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ปฏิวัติอุตสาหกรรม ปฏิวัติทางการเมือง